ฝั่งนี้ไม่เจ็บใช่ไหมคะ ฝั่งนี้เริ่มเจ็บแล้ว
แต่มันเริ่มเจ็บแล้ว ใช่ใช่
โอเค
แต่มันก็ไม่ได้เจ็บขนาดนั้น
โอเค ฝั่งนี้ไม่ลึกนิดเดียว
อืมมันใช่เนี่ย เออหรือเปล่า
พี่จะดูนะว่ามันจะเจ็บข้างนอกหรือข้างในนะ ตรงนี้เจ็บไหม
เจ็บ
ข้างในเจ็บไหม
ไม่
โอเค
ไปสู้ เพื่อกูลูกกูคง ไม่ทัน นวดแล้ว
เท่านี้ เป็นไง
เริ่มแล้ว
ลงแล้วใช่ไหม ดีขึ้นเลย มันเป็นอยู่นิดเดียวไม่เยอะ แต่ว่า ไม่พอไม่ได้ตัดออกมันก็อักเสบบวม เดี๋ยวนี้พี่ทำความสะอาดแผลให้เนาะ แล้วก็เวลา หนูอาบน้ำอะค่ะ หนูก็เอาสำลีอะ ซับน้ำตรงแผลออก ก็คือเอาสำลีสะอาดอย่างเงี้ย เวลาอาบน้ำเสร็จอะก็เอาซับซับ เพราะอันเนี้ยเวลาทำมันเลือดมันไม่ออกเลยนะ เอาออกง่ายกว่าที่คิดใช่ไหม <laughs> เนี่ยเอาซับอย่างเงี้ย เอาไม้จิ้มฟันก็ได้หรืออะไรก็ได้ที่สะอาดสะอาดนะนั่นแล้วก็เอาออก แบบนี้ นะ